สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเออีกแล้วนะครับ มาพ้อกันในช่องเกษตรอิสานผสมผสานพาเฮ็ดด้วยครับ มื้อนี้สิพามา เบิ่ง ต้นมังคุดด้วยครับที่ปลูกไว้ นี่ครับต้นมังคุด ปลูกได้จักเดือนแล้วฮะ สามเดือนนี่แหละเนาะ น่าจะได้สามเดือนแล้วครับนี่ครับต้นมังคุด สามสี่เดือนนี่แหละครับ ปลูก บนดินเหนียวเลยครับนี่นะสภาพดิน นี่ครับ นี่สภาพดินเหนียว อันนี้เป็นใบเก่าเขาเลยครับนี่ใหม่ๆนี่นะ เป็นใบเก่าเขานะครับ ใบใหญ่อยู่ครับใบเก่าเขาแต่ใบออกมาใหม่ใบบ่ใหญ่สมบูรณ์เท่าใบเก่าหรอกครับ ก็ต้นมังคุดนี่เขาสิมักแบบมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ ปลูกบ่ได้ปลูกหลายต้นครับทดลองปลูกเบิ่งต้นหนึ่งก็ถือว่า แตกยอดออกมาสวยงามอยู่ครับนี่นะ แต่กี้ซื้อมาบ่มีออกบ่มียอดขางนะครับนี่ยอดขางนี่ ต้นซื้อมาจะบ่มียอดขางเป็นยอดตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นกิ่งตรงกิ่งกระโดงมาอย่างเดียวบ่มีกิ่งขางออกมา ตอนนี้เริ่มมีกิ่งขางออกแล้วครับ หลังจากที่เข้าสู่หน้าฝน มังคุดนี่เป็นพืชที่ ในช่วงหน้าแล้งผมรดน้ำ ให้ เกือบซุมื้อนะครับ สองสามมื้อรดให้เทื่อนึงปรากฏว่าเขานี่ ยอดบ่ค่อยเดินเลยครับแต่ว่าบ่ตายเลยว่ายอดบ่เดิน พอเริ่มเข้าสู่ ช่วงฤดูฝนนี่ครับ รู้สึกว่ายอดจะเดินดีแฮงครับยอด แตกยอดออกอย่างดีเลย สรุปได้เลยง่ายๆว่ามังคุดนี่ต้องการน้ำที่ปริมาณที่มากครับ แล้วก็ ต้องการดินเปียกๆชื้นๆอยู่ตลอดเลยนะครับ บ่คือทุเรียน ทุเรียนก็ต้องการน้ำค่อนข้างจะพอดีนะครับแต่มังคุดนี่น้ำหลายส่ำใดแฮ่งจะดีเลยนะครับ จากการที่ผมสังเกตเบิ่งแล้ว สังเกตอาการของเขานะครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้งเขาสิบ่ค่อยเดินยอดเลยครับสินิ่ง นิ่งแห้งนะครับ พอเข้าช่วงฤดูฝนมา ยอดแตกออกนี่แหละครับแตกออกหลายกิ่งอยู่ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะครับ ออกงาออกหยังนะครับ แสดงว่าที่ผ่านมานี่ หน้าแล้งนี่น้ำบ่พอครับ เพราะยอดเขาบ่เดินน้ำ บ่ถึงชั้นใต้ดินนะครับ หดอยู่ครับแต่มันเปียกบ่พอนะครับ สรุปได้ง่ายๆคือว่ามังคุดนี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำสูงเลยล่ะครับ แล้วก็ มีพืชพี่เลี้ยง เป็นห่มต้องการห่มต้องการหยังหลายครับ นี่ผมเลยเอาผ้าสแลนสแลนออกเลยนะครับ ก้างให้เขาอยู่ประมาณสามเดือน ผ่าสแลน ก้างให้ เพิ่นนะครับเพราะว่าแดดอยู่ภาคอิสานนี่มันแห้ง ปลูกกระปลูกดินเหนียวนะครับนี่นะ ดินเหนียวแบบของแท้เลยครับเนี่ยดินเหนียว นี่ครับ แข็งสุดยอดเลย ขันเหนียวครับฝนตกเหนียวก็จะเหนียวแห้งนะครับแต่ขันแห้งนี่ก็จะแข็ง แข็งอย่างคักเลยครับดิน นี่นะครับต้นมังคุด อันนี้เป็นใบเก่านี่ครับ เริ่ม เดี๋ยวเขาก็ล่น ร่วงนะครับ แต่ว่าใบเก่าเขานี่งามดีนะครับงาม งามแล้วก็ใหญ่นะครับ จะเขาเห็นจังไดผู้ใดมีคำแนะนำดีๆก็แนะนำมาได้เลยนะครับ สำหรับต้นมังคุดผมยังบ่ทัน เพิ่งได้เคยปลูกนะครับเลยมาถ่ายเบิ่งว่า ปลูกก็ได้อยู่ครับแต่อาจจะความสวยงามนี่ก็สิบ่ปานใดนะครับ ใบก็ หงิกงออยู่ครับ สงสัยเพียลงครับพวกเพียพวกนอน มันเกิดโรค ใบมีใบใหม่ นี่ครับจักถือหยังเนาะครับเนี่ย ผู้ใดหู ผู้ใดมีความรู้หรือว่า มีหยังก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับต้นมังคุด เฮ็ดจังไดมันใส่ยาหยังป้องกันจังไดนะครับ ผมบ่ทันมีความรู้ในด้านนี้นะครับ ทดลองปลูกเบื้องต้นหนึ่งก่อนครับ เพื่อมันใหญ่ให้นะครับเพื่อมันสิได้กิน ครับผมมื้อนี้ก็ขอ มาถ่ายเอ้ยมาถ่ายต้นมังคุดให้เบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเอด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ